I like to have that. I'd take it apart. I like to have that. I'd take it apart, bring it to our property and make it into a vacation cabin. Pull into a house in Brown County. There's a young buck.
Oh,
He's walking through. I can't.
oh, I bet he's beautiful.
No, wait. Can you see horns? Little tiny horns on his head, oi.
No, I cannot see.
Aw,
I want barbecue, dear.
Barbecue. Yeah, he's looking right at us.
I bet he's pretty.
Yeah, he's real young.
Aw,
Yeah, he's not
just got little small horns.
yeah, he's not even a year old.
Oh, really?
ชิ รา
Yeah, he's not even a year old.
Oh, he's just a baby yet.
Yeah, he just has the stubs. He doesn't even have a branch off yet.
Yeah.
กำลังเดินสำรวจทางเข้าคอสเปซนะคะ วันนี้เรามาอีกจ็อบหนึ่งแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ เจ้าของบ้านติดต่อให้บริษัทของเรามาปูพลาสติกนะคะ แต่เรายังไม่ทำการปูพลาสติกวันนี้ เราจะมาสำรวจ ภายในก่อน
I gotta get my suit and light.
ค่ะ Yeah. อันนี้บริเวณด้านใน โอ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็คือบริเวณรอบๆบ้านของลูกค้านะคะ อันนั้นก็จะเป็นโรงนาเก่าค่ะ ถูกปล่อยทิ้งร้าง พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ เมื่อสักครู่อ้อยก็เห็นกวางค่ะ ลูกกวางวิ่งผ่านหน้าเลยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับทำกิจกรรมนะคะ นั่งเล่นรอบกองไฟ ยิ่งช่วงฤดูหนาวนี่อากาศดีมากเลยค่ะที่นี่ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ บริเวณตรงนี้จะใกล้กับบ้านพักตากอากาศของพวกนายพรานนะคะ ช่วงเวลาที่เป็น Hunter Season นะคะ บ้านพักตากอากาศบริเวณนี้จะเต็ม มีการจองจากนายพรานมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ฤดูการล่าแต่เป็นการล่ากระรอกค่ะ เพิ่งเริ่มต้นเมื่อสิงหาวันที่ 15 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ตอนนี้ที่ทอสเตรียมอุปกรณ์ <laughs> นี่ก็คือเป็นการวัดขนาดนะคะ พื้นที่
Let go.
ที่เราจะต้อง
Take it that way.
ปูพลาสติกค่ะ เราวัดเพื่อที่จะคำนวณราคา Here?
Keep going. All the way to the end.
All the way the in, all the way the end. เนี่ยค่ะ วัดความกว้างความยาวของบ้าน
Come to here.
อ่ะฮะ
Come to here.
โอเค มือหนึ่งถือตลับเมตรค่ะ มือหนึ่งก็ถือกล้อง
Okay.
โอเค เห็นกล่องรับจดหมายไหมคะ ยาวมากเลย เพราะว่าไปรษณีย์เขาจะมาใส่จดหมายแค่ตรงจุดนี้ค่ะ คนที่อาศัยอยู่ด้านในในป่าลึกก็จะต้องออกมารับจดหมายเองตรงนี้ อ้อยก็ไม่เคยเล่นนะคะ เกมอะไรก็ไม่รู้ ทอดบอกว่า Hot Shoe เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เรายิงกันคนละฝั่ง How to play?
อ่ะฮะ Put on the ground อ๋อ โอเค โอเค เหมือนโยนให้เข้าห่วง อุ้ย มันจะมีก้านเหล็กอะค่ะ มันจะมีก้านเหล็กอยู่ที่พื้น ต้องโยนให้เข้าก้านเหล็ก
Hey, you're not doing very good. No excuses.
Inspection เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถ พาเพื่อนๆชมบริเวณแถวนี้ค่ะ จะให้เพื่อนๆได้เห็นพวกบ้านพักของนายพรานนะคะ The toilet ป่ะเบฟ
This?
อือฮึ
I think it's a storage. But everything looks kind of abandoned.
อุ้ย
See, it looks almost like a lot of it has been let go, though, you know, or like it's all vacation stuff and they only come maybe once a year or something. Where'd the road go?
ว้าว
Where'd the road go? There it is.
เรามากันแบบว่าไม่มีจุดหมายเลยค่ะ ไม่เคยใช้เส้นทางนี้ ดูถนนดิ โอ้โหย
See, there's land for sale right there.
Yeah, I see. You want to buy some more?
No. Not here in Indiana, really. Maybe in another state someplace. I wouldn't mind buying something in Alaska. I need to buy the land where I want it. And then, yeah, well, there's that house over there. See it?
Mm-hmm. It's nice view.
Yeah. A lot of land for sale there, so.